สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งาน Program Microsoft Excel เบื้องต้นเป็น Basic Excel นะครับวันนี้คลิปนี้เรามาดูเรื่องของการ sum กันนะครับไม่ว่าเราจะทำชิ้นงานใน Microsoft Excel ตารางคำนวณต่างๆนะครับ ไม่ว่าเราจะทำตั้งแต่ขั้นตอนที่ Basic ที่สุดนะครับ ไปจนถึงขั้นตอนที่ซับซ้อนที่สุด ยังไงก็แล้วแต่ ผมว่าอย่างน้อยเราต้องมีการใช้ sum บ้างสักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งฟังก์ชัน sum เนี่ยจึงเป็นคำสั่งซึ่งค่อนข้างจะจะใช้บ่อยแล้วก็พื้นฐานเลยนะครับแต่ว่าในคำสั่ง sum เนี่ยเราก็มีวิธีการใช้งานหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ขึ้นไปบน formular bar พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ sum ไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือการใช้ Auto sum ไม่ว่าจะเป็น Auto sum ในรูปการกด L บวกกับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ alternate เค alternate กับเครื่องหมายเท่ากับ หรือการใช้ Auto sum บน Ribbon Bar นี้ หรือการใช้ Formula Bar เหมือนแบบนี้นะครับนะครับ หรือการใช้ Quick Analysis นะครับ ซึ่งหลาย ๆ วิธีนี้เราเดี๋ยวลองเราลองมาทำกันดูว่าทำแบบอยากลองนะครับ อยากลองดูว่ามันมันเอ๊ะวิธีไหนมันเป็นยังไง สนุกสนุกดีนะครับ ลองดูว่าเเราจะเอาไปปรับใช้ยังไงกับลักษณะแต่ละงานแต่ละอย่างนะครับ แล้วก็โดยที่ภารกิจของเราก็คือจะทำการ sum ในช่วง ดี สอง ถึง ดี สิบเอ็ด นะครับ และผลลัพธ์อยู่ใน ดี สิบสอง ทดลอง สอง แบบคือแบบที่ หนึ่ง ก็คือตัวเลขยาวมาเลยในช่วงนี้นะครับ ไม่มีฟันหลอ กับอีกแบบหนึ่งคือมีฟันหลอบ้าง เดี๋ยวจะลบบางเซลล์ออกไปนะครับ ลองดูว่าเราใช้งานสี่วิธีนี้มันจะมีมีข้อแตกต่างกันยังไงแบบไหนดีกว่า แบบไหนมีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวนี้ก่อน ห้าจุดสามห้าสาม วินาที ห้าจุดสามห้าสาม วินาทีนะครับ ทีนี้ลองมาดูการใช้ Auto Sum Reset ก่อน ลบ delete delete โอเคลองดู Auto Sum นะครับ ตัวนี้เราจะใช้การเลือกจากไอคอนคำสั่ง Auto Sum บน Ribbon Bar ตัวนี้นะครับ อยู่ภายใต้เมนู Home อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลย Start หกจุดศูนย์เก้าห้า วินาที โอเค วิธีต่อไปครับ วิธีโบราณโบราณเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันก็เป็นการใช้ sum ข้างบน หรือบางทีก็ การเลือกช่วงต่างๆนะครับ ก็ ก็ บางที ผมถือว่ารวมอยู่ในวิธีนี้ด้วยเหมือนกัน การใช้ Formula Bar หรือการใช้ลักษณะแบบ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู แบบนี้นะครับ อืม คือเซลล์นี้นะครับ บวกด้วยสมมติว่ามีเซลล์อื่นอยู่แถวนี้ด้วย บวกเซลล์นี้ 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 เป็นต้น หาวิธีนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้ผลนะครับ เพราะลักษณะงานของเขาจะเป็นเฉพาะ เขาจะไม่เป็นตาราง ไม่เป็นตัวเลขเรียงกันเป็นแถวหรือเป็นแนวนอนนะครับ ก็แต่เอาเอาลองมาทำดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองลองทำวิธีนี้ดู reset แล้ว start เท่ากับ S U M ปึ๊บมา enter ปั๊บ สิบจุดสามสองสอง วินาที สิบจุดสามสองสอง วินาที อีกวิธีหนึ่ง reset อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือวิธี quick analysis start แปดจุดสองแปดเจ็ด แปดจุดสองแปดเจ็ด โอเค ถ้าจะ ว่ากันไปแล้วเนี่ยเอ่อลองการการ ใช้ sum กับ ตัวเลขที่ต่อเนื่องกันลักษณะแบบนี้ก็มันต่างกันนิดหน่อยนะครับ เหมือนเหมือนตัวตัวนี้จริงๆคือตัวเดียวกันนะครับเอ่อตัวตัววิธีที่หนึ่งคือการใช้ คีย์ L กับเข้ากับ แล้วก็วิธีที่สองใช้การใช้ Auto Sum จริงๆคือคำสั่งเดียวกัน แต่อยู่คนละที่ ตัวนี้ทำบนคีย์บอร์ด ตัวนี้ทำบน Ribbon Bar ตรงนี้แค่นั้นเอง จริงๆคือตัวเดียวกันเลย แล้วก็ Formula Bar ก็คือทำบน Formula Bar ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือใน Excel เวอร์ชันหลังๆนะครับ ซึ่งจะมีตัวนี้มา ก็ประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฟันหลอดู สมมติลบสามอันนี้นะครับ ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มจาก reset แล้ว เริ่มจากตัวนี้ก่อน alternate เท่ากับ เก้าจุดศูนย์สี่ห้า เก้าจุดศูนย์สี่ห้า Enter เมื่อกี้ระหว่างที่ทำผม ไม่สามารถบรรยายได้เพราะว่าเสียสมาธิไปเดี๋ยวจะบรรยายอาจจะอธิบายย้อนหลัง ก็คือว่าเมื่อเราทำการ ใช้ key alternate ไปแล้วเนี่ยใช้คำสั่งนี้กับกับกับ บริเวณช่วงตัวเลขที่มีช่องว่างเราจะพบสภาพลักษณะนี้นะครับ ทำให้ดู ย้อนย้อน replay ให้ดู alternate เท่ากับปั๊บ มันจะเลือกเซลล์จากนี้วิ่งไปปุ๊บเจอตรงนี้เจอช่องว่างมันหยุดครับเจอช่องว่างมันหยุด นะครับ วิธี วิธีที่เราจะต้องทำก็คือมันไม่หมดเราก็ต้องไปเพิ่มนะครับ การเพิ่มเนี่ยก็คือการ กด Ctrl คีย์ Ctrl แล้วก็ลากเมาส์เพิ่มเข้าไป เพิ่ม range เข้าไปแล้วกด Enter นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำแบบนี้ลองดูใหม่นะครับ alternate เท่ากับ แล้วก็เราไปลากจากนี้มันก็ไม่ไป มันก็ต้องลากใหม่ขึ้นมาไอ้นี้ไอ้ยิ่งช้าไปใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ก็ เลยจะอธิบายเพิ่มเติมว่า สำหรับท่านผู้ใช้ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะ Program ต่างๆเนี่ยคีย์การใช้ ตัวคีย์ Control นะครับกับคีย์ Shift เนี่ยจะเป็นค่าพื้นฐานของแทบจะทุก Program เลย นะครับแม้แต่ในเดี๋ยวเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับ อย่างเช่นเราจะเลือก คอลัมน์เนี่ยเรากดธรรมดา ครับ หรือเรากด drag ไปเนี่ยก็คือเราเลือกเลือกคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ D ถ้าเรากด drag นะครับ ถ้าเรากดอันหนึ่งก็คือคอลัมน์ A แต่ถ้าเราอยากจะกด A แล้วก็มา C แล้วมา E แบบนี้เราก็ต้องกด Ctrl ไว้ Ctrl ไว้ Ctrl ค้างไว้นะครับ A C E เห็นไหมครับ การกด Ctrl ไว้เนี่ยมันจะเป็น เอ่อค่อนข้างจะเป็นคีย์มาตรฐานในเกือบเกือบทุก Program นะครับ ในการที่เราจะเลือกอะไรคือเลือกเพิ่มบางจุดบางจุดบางจุดเข้าไป หรือผมจะเลือก อะไรตัวนี้ แล้วกด Ctrl นะกด Ctrl นี้กด Ctrl นี้อ่า ผมจะใส่ให้เป็นสีแดงแบบนี้เห็นไหมครับ ได้นะฮะเอาย้อนกลับไป ไม่เอา นะครับ กรณีเดียวกัน สมมุติว่าเราใช้ key Shift ก็คือ เราเลือกจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย มันเลือกให้เลยครับ อย่างเช่นกด ตัวนี้แล้วกด Shift ค้างไว้กดตัวนี้ปั๊บเห็นไหมครับ อ่าแล้วเราก็สั่งสั่งอะไรกับมันมันก็ทำตามนั้นแหละหรือเรามาเลือกอ่าจาก A ถึง I แล้วกันคอลัมน์ลองดู A กด Shift ค้างถึง I เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นคำสั่งพื้นฐานเลยในในให้เป็นเกร็ดย่อยแล้วกันในใน ซอฟต์แวร์เกือบเกือบทุกชนิดครับเกือบทุกชนิดเกือบทุก Program เลยนะครับมีบาง Program ที่ที่ไม่เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่น้อยนะครับ อันนี้ให้เป็นเกร็ดเอาไว้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อเป็นเรื่องของการใช้ Auto Sum บน Ribbon Bar นะครับ โอเค เริ่ม start ปึ๊บ อ๋อเจอแล้ว เจอตอแล้ว enter stop เจ็ดจุดแปดเก้าเก้า เจ็ดจุดแปดเก้าเก้า Formula Bar ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เอาเอาลองดูครับ ลองดู reset ก่อน delete delete start เริ่ม เท่ากับ sum วงเล็บปึ๊บ enter stop สิบจุดสี่ศูนย์สอง สิบจุดสี่ศูนย์สอง วินาที โอเค ถือว่าไม่แตกต่างครับ คือหลอไม่หลอไม่รู้ยังไงมันก็ต้องต้องใช้วิธีลากอยู่แบบนี้ไอ้ไอ้ Quick Analysis ก็น่าจะน่าจะให้ผลทำนองเดียวกันนะครับ เพราะฟันหลอไม่ฟันหลอยังไงเขาก็ต้องลากแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวลองทำดู โอเค มาที่ตัวนี้ก่อน เอาเริ่ม start ปึ๊บแปดจุดหกสองสี่ แปดจุดหกสองสี่ โอเค เราได้เห็นแล้ว เราได้เห็นแล้ว ว่าผลของการใช้วิธีแต่ละวิธีในการ sum นี้มันมันมันมีติดขัดเรื่องไหนต้องแก้ปัญหายังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปภาพรวมดูนะครับว่าว่ามันเป็นยังไง กรณีของของตัวนี้ ถือว่าเหมือนกันนะครับ ถือว่าเหมือนกันนะครับ โดยที่ว่ามันเป็นคำสั่งเดียวกันแหละ แต่คำสั่งหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้อยู่บนคีย์คีย์บอร์ด ตัวนี้อยู่บน ribbon bar อยู่บนนี้อ่าตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้เราคงไม่เทียบดีกว่านะครับ ผมว่ามันมันคนละรูปแบบในการใช้งาน มันไม่เหมาะกับการใช้งานในการรวบการ sum ข้อมูลที่มันเรียงกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับกับแนวอื่นมากกว่า ก็ขอไม่เอามาเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ทีนี้มันก็จะเปรียบเทียบกับได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือการ quick quick analysis กรณีตัวนี้กับตัวนี้มันเหมือนกับว่า auto sum โดยการใช้การใช้ auto sum จะเร็วกว่า การใช้ quick analysis แต่ถ้ามองในมุมที่ว่าเราต้องมีหลายขั้นตอนนะครับ ตัวนี้เมื่อ auto sum เสร็จแล้ว ก็ต้องมามันมาเจอช่องว่างมันหยุดมันหยุดเราก็ต้องมากด key control แล้วเราต้อง input range ใหม่เข้าไปกดลากใหม่เข้าไปแล้วถึง enter ก็หลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็มือก็ก็ทำคือทำหลายขั้นตอนเพิ่มขึ้นนะครับทำหลายขั้นตอนเพิ่มขึ้น แต่ดูภาพรวมมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เจ็ดเก้านี่แปดแต่ส่วน Quick Analysis คือยังไงฟันหลอไม่ฟันหลอยังไงก็คือเขาเขาลากมาอยู่แล้วล่ะลากลากลากมาเท่าเดิม แล้วก็มามีเครื่องหมายตรงนี้ มีเมนูเล็ก ๆ ตรงนี้ก็กดมามันก็ได้ผลออกมา ซึ่งถ้าเอาตามความ ความอะไรนะฮะความความชอบเอาความชอบของผมแล้วกัน <laughs> แต่ ไม่ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ แต่เอาความชอบนะผมชอบอันนี้ เดี๋ยวเอาเอาไป ผมชอบอันนี้ ผมชอบ Quick Analysis นะครับ ผมว่ามัน ผมชอบใช้เมาส์ไงครับผมไม่ไม่ชอบใช้คีย์บอร์ด แล้วก็ เราลากเมาส์ไปลากเมาส์มา มันมันก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแป๊บเดียวเสร็จไม่ต้องยกมือไปที่คีย์บอร์ดบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ไม่ต้องไป put range หลายครั้งไม่ต้องไปใส่อะไรนะ range นั่นแหละช่วงช่วงช่วงข้อมูลเราไม่ต้องไปใส่หลายครั้งเพราะเราใช้ตัวนี้มันสะดุดสะดุดเราต้องไปเลือกเพิ่มนะครับ ก็โดยส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสรุปแล้วก็คือว่า อยู่ที่ความชำนาญ ความชอบคิดว่าชอบตัวไหนทำตัวนี้เรารู้สึกเราชอบมัน รู้สึกมันมันชินกับมันชินเราชินกับตัวนี้เรามีความสุขในการที่จะใช้ตัวนี้ทำงาน ก็ตามสะดวกเลยครับ ตามใจท่านเลย อันนี้คลิปนี้ทำให้เห็นเป็น เอ่อเป็นไอเดียแค่นั้นเองว่าอ๋อมันมีวิธีแบบนี้นะ แล้วก็แต่ละวิธีมันมีข้อดีข้อเสียมีข้อจำกัดแบบนี้นะ ลองเอาไปปรับใช้งานดูครับนะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากทุกท่าน ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ และใน Chill Trick Channel ของเรายังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลายคลิปให้รับชมกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ